แซ่บหลาย หมากหุ่งหวานคัก พุ่น <laughs> ค้ำคูณ ถุงเงิน ถุงทอง เจ้าถุงเงิน เจ้าถุงทอง นี่ก็อยากนำเขาบ่นี่ ฮะ อยากนำเขาบ่นี่ มุม เออ ไอ้มุม ว้าว กินแล้วนะคะ พากันกินหมากหุ่ง หุ่งสุกเห็นเอาถือหมากหุ่งนะบ่ได้ ยังแต่มันบ่ทันน่ะปีนขึ้นต้นกินเอง ชอบมากมะละกอ หมากหุ่งสุก สุกแน่เหิมแน่ เอามาให้เพิ่นนะ ทั้งเป็ดทั้งหมูอยู่นำกัน เลี้ยงใส่กันเนาะ ฮักแพงกัน อยู่นำกัน <laughs> เวลาเป็ดไข่สิเฮ็ดจั่งใดอยู่บ่นี่ ลองเบิ่งเนาะ ย้านแต่เพิ่นดูดหางเป็ด แต่ก็จะเฮ็ดลองเบิ่ง คันอยู่ได้ก็เป็นการดีเนาะ เราบ่ต้องไปเฮ็ดคอกหลายอันนะคะ แล้วก็จะเป็นประตูออกไปนะคะ ตรงนั้นก็เป็นทางโล่งนะคะ สวนอุดมพร อุดมพรพาเพลิน สวัสดีค่ะ